วันนี้นะครับเราไหมเราไหม
อ้าวสามสองนี่
ก็ตั้งนานแล้ว
อ้าวนี่ปลาดุกยาง
ครับ
วันนี้เรามาสุดๆนะ
อืม
อ่า เชิญชวนนะครับ ลองแปรสุดๆนะครับนะกล้อง อ่าเจะกล้องแพ้กันเองมานะครับ เป็น เป็นผีเป็นคนกันเอง
ยัดเออ
อ่าวันนี้ก็เราก็มาเยี่ยมเยี่ยนกันตึงทีนะครับ วันนี้พอเพิ่นเพิ่นแมวนะครับ ก็ได้มารวมปิ้งยางด้วยกัน มาแล้วก็รวมกันทำรวมกันยาง
กินได้ไม่ได้ก็กินร้อย
เอาเอาน้องเอาซอสอันนั้นมา
เออ เออ
ซอสน้ำมันหอย
นี่กุ๊กมาจากกรุงเทพนะก็นะครับ
อ่า ครับ
ปกติก็ยางอยู่
น้องน้องโยนมาเลยโยนมาเลยนี่โยนมาแต่มันแล้วต้องว่าตรงไหนกันนี่
ปกตินี่อ่ายางก็ติกรุงเทพนะครับคนนี้นะ
ไปติดแล้วอ่ะ
อันนี้สูตรพิเศษกับสูตรอ่าสูตรสูตรอ่ามักเครื่องมักกะมินมักกีมิน
อืมอืมบ้านเรากีมินเลยไม่ใช่กามินนั่น
มันกีมินกามินกามินอะไรน้อยกีมินนี่
นี่ดุกอะไรนี่ดุก
ดุกล่อ
ไม่ใช่บ้าดุกตามบ้านนี่แหละแต่ว่าไม้เล็กไม่
ดุกลาวดูนะ
อ่าโอเค
ได้ไม้ไม้เล็กไม่ได้
ไป กานีมาเลยโอเคปิกปิกปิกอ่าจากลังให้ลังแล้วไหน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 
ไม่จ่ายใต้ใต้รถเร็วๆนะ
อืมทำไมเลยครับ วันนี้มาปิ้งยานะครับ มาตั้งเหมือนกินมีมึกมีกุ้งมีปลานะครับ มีเนื้อก็บรรยากาศกลางกล้องนะครับ อ่า นี่ถ้ากดล่อมั้งเลยบุ้มมาจากนี้นั่นเลยที่ที่ที่ฟ้ามันมาปรากฏล่อนี่แหละ
นั่น
อืมโอเคครับ โอเคนะ
โอเคนะซึ่งอันนี้แสดงว่าแต่เดี๋ยวเราก็มาเล่ว่าความอร่อยของมันเป็นอย่างไรนะครับนะ
ครับ
แล้วก็
ที่ ที่ท่านเริ่มทำแล้ว
นั่น
ไม่เลย ไม่เลย
ผู้ชายพายเรือ
โอเค โอเค
อันนี้ผู้ใจยางปลาดุกนะครับ
ผู้ชายพายเรือ
อ๋อ
ไม้ที่มันไม้เพราะว่าไฟมันกลาง มันเลยมันเลย
ได้นึกมิวสิกเลยผู้ชายพายเรือ
มันเลย
ลองทำดู
โอเค
โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อย
ตัด
ขึ้นละไมอ่ะ
เสร็จแล้วเอายกขึ้นยกขึ้นไป
เลยอะ